ตรวจหวยหวยฮานอยประจำเมื่วันที่19มิถุนายน2565ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี2ช่องทางการติดตามรับชม Bobby Channel YouTube Bobby Channel Fanpage ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนขับ FC ทุกท่าน